江山之际，与君共长久。
เอางี้ เจ้านั่งเสลี่ยงของข้าไป เร็วเข้าสิ อย่ามัวชักช้าอยู่ ไทเฮารออยู่นะ
ท่านหญิงหวามาแล้ว
หม่อมฉันฮวาหลิวหลีถวายบังคมฝ่าบาท
ลุกขึ้น
ขอบพระทัยฝ่าบาท
ท่านหญิงหวา เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไม ถึงเรียกเจ้าเข้าเฝ้า
หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ
หม่อมฉันไม่แบ่งแยกเรื่องเพศชายหญิง แต่ว่าถ้าหญิงหวาร่างกายบอบบางลมพัดก็เป็นลม ภาพลักษณ์แบบนี้จะเป็นตัวแทนไปเจรจากับแคว้นอื่นได้ยังไง
เดี๋ยวก่อน
ขอฝ่าบาทได้ทรงโปรดพิจารณาไตร่ตรองด้วยพะยะค่ะ
ทำไมดึงข้าไปเกี่ยวล่ะ น้อยองค์รัชทายาท อุตส่าห์เอาใจสารพัดเพราะเรื่องนี้ พริบตาก็เอาข้าไปขาย ฝ่าบาทไม่ได้เด็ดขาดนะเพคะ ราชครูตู้พูดถูกแล้ว หม่อมฉันร่างกายอ่อนแอคงรับหน้าที่ไม่ได้ อาจทำให้ต้าจิ้นอับอายไปด้วย
ท่านหญิงหวา เจ้าหันกลับไปดูสิ สตรีต้าจิ้นคนเดียวรับหน้าที่สำคัญสำคัญได้ มีมากมายหลายคนจะสืบทอดเกียรติยศจากสกุลหวา มีจิตวิญญาณสกุลหวา ข้าหวังว่าเจ้าจะแพ้หรือชนะก็จะจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ข้านี่ทำตัวเองแท้ๆเลย หม่อมฉันเข้าใจเพคะ
หืมท่านหญิงฮวา มีแรงแล้วเหรอ ถึงเดินเร็วนัก
คนไม่รักษาคำพูดไม่สนใจพระองค์แล้ว
นี่เป็นเหตุผลแท้จริงที่ข้าเอาเจ้ามาอี้จวิง หลิวหลี อย่าโทษข้านะ
ฮ่าทำไมยังไม่ถึงอีก เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
หยุดก่อน สวัสดีตวนจิน
คารวะองค์รัชทายาท
องค์รัชทายาท
เออ นี่ ทำไมท่านหญิงเข้าวังอีกแล้วล่ะ
ทูลองค์ชายไทเฮาเรียกท่านหญิงฮวาเข้าเฝ้า
อ๋อเหรอ แต่ตำหนักโซ่คังห่างจากที่นี่ก็ไกลเอาการอยู่นะ เอ๊ะ เอางี้ เจ้านั่งเสลี่ยงของข้าไป
แล้วองค์รัชทายาทล่ะ
ข้าว่างพอดีจะเดินเล่นสักหน่อย
ความปรารถนาดีหม่อมฉันขอรับไว้ด้วยใจ ถึงหม่อมฉันจะอ่อนแอแต่แค่ทางไม่กี่ก้าวหม่อมฉันสามารถเดินได้
ข้าไม่ได้กังวลที่เจ้าอ่อนแอ แต่เจ้าน่ะเดินช้ามาก จะทำให้ไทเฮารอนาน มา ขึ้นไป เร็วเข้าสิ อย่ามัวชักช้าอยู่ ไทเฮารออยู่นะ